พี่ หน้าอย่างผมเป็นดาราได้ปะ เดี๋ยว นายรักมันจริงหรือเปล่า มันยากด้วย ผมท้อเลยพี่ นั่นไง งั้นนายก็เป็นไม่ได้ รวยไหมพี่ ถ้ารวยผมไม่ท้อ <laughs> เงินน่ะไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ย ต้องกล้าบ้าลุย ผมเคยบิดมอเตอร์ไซค์ร้อยแปดสิบพี่ เอางี้ นายจะเป็นดารา หรือจะเป็นนักแสดง มันต่างกันยังไงพี่ ดาราขายหน้าตา นักแสดงขายฝีมือ ผมไม่มีสักอย่างเลยอะ เอางี้ นายอึดไหม อดทนไหม มาก รอได้นะ สบาย รักษาความฝันไว้ ไปหาความรู้ ดูแลตัวเองดีๆ และอย่าหาโอกาส ต้องสร้างโอกาส เข้าใจปะ ครับพี่